เล็บอยู่
ไปซ่อมเล็บครับไปซ่อมเล็บ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนกะกันแล้วค่ะเพื่อน
ทุกคนมาหมอนข้างอ่ะกดได้นะตอนนี้ฮอต100แล้วฮอต100พันแชร์พันแชร์ ให้เป็ดทั้งหมด
1,000แชร์ให้ปิด
ให้เป็ด
พี่อุ่นมาแล้ว
อุ้ยอีก400 แชร์
ได้
ขอ
พันแชร์
อีกคะ
ให้เป็ดทั้งหมด8ตัวครับ8ตัว มาเราไปผ้าขนหนูนิดนึง
เหลืออีกกี่แชร์
ไอ้นั่นน่ะ
โอ้ยอีกนิดเดียวเองพี่พีท
เราไปผ้าขนหนูต่อก่อน
ทำไมแคบขนาดนั้นนะอยู่ไงอะคะ
ผ้าขนหนูนะครับ
ฮะ
ปักผ้าขนหนูให้หน่อย
ดึงออกมาไหมคะ
จะบอกว่าผ้าขนหนูอ่ะ
เอาบุ๋มไปแล้วนานพี่ขายได้แค่นี้เองเหรอ
นี่เพิ่งขึ้นเองค่ะ เพิ่งขึ้นมาไม่ถึง15 นาทีเลย
ไม่ขึ้นไม่ถึง15 นาทีก็แย่แล้วหนูเห็นตั้งแต่อยู่ในร้านอาหารแล้ว
ไม่ได้ปักไงคุยเล่นก่อนไง
โอ้ยเราคุยอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวบุ๋มมาแล้วนะครับบุ๋มมาแล้ว
หนูจะกด
จะบอกว่าอย่างนี้ครับ
หนู
ผ้าขนหนูนะผ้าขนหนูเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ผ้าขนหนูอ่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะเปลี่ยน
หนูจะแสนหนึ่ง
ก็คือถ้าใช้แบบ6 เดือน12 เดือนไปแล้วควรเปลี่ยนอ่ะคือต้องบอกว่าผ้าขนหนูอ่ะเป็นของอย่างหนึ่งที่เราใช้เช็ดกับผิวหนังเราตรงๆเลยตรงๆแล้วมันก็จะมีผิวหนังจุดที่บอบบางเนาะเวลาเช็ดคือผ้าขนหนูเวลาใช้เป็นนานๆเนี่ยถึงซักมันก็ยังมีแบคทีเรียนะครับวันนี้ผ้าขนหนูที่ได้มาเป็นของไมดัสนะซึ่งเนื้อดีซึมซับน้ำได้ดีและราคาดีมาก
เขารักง่ายเลย
เป็น cotton 100ถูกไหมเป็น cotton 100 คือเนื้อเป็นอย่างนี้ครับคือผ้าขนหนูอ่ะ
ค่ะใช่ ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะพี่พีท
ตัวเนี้ย ยิ่งใช้ยิ่งนุ่มแต่ผ้าขนหนูแนะนำนะเปลี่ยนแบบ12 เดือนเปลี่ยนทีก็ได้นะอันเนี้ยเราได้มาในราคาวันนี้คือ178 บาทต่อผืนเนาะถ้าใครรอผ้าขนหนูลองซื้อไปใช้ตัวนี้ขนนิ่มซับน้ำได้ดีแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากครับ
แต่ว่าตอนนี้ในตะกร้าเหลือประมาณ4สีค่ะพี่พีทมี white มี dark grey มี royal blue แล้วก็มี smoky ค่ะ
อ๋อเขาขายไปหลายหมด
ใช่คือขายดีมาก
เขาขายหมดไปหลายสีแล้วนะครับตอนนี้เหลือสีน้ำเงินสีขาวสีเทาเข้มแล้วก็สีควันนะครับสีสโมกี้
มันเป็นสี basic อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเลือกไปได้เลย
ก็ safe safe ก็สีขาวครับแต่ซักยากหน่อย นะห
แต่คนส่วนใหญ่ก็ชอบสีขาวเปล่า
นาอยู่ครับ
ส่วนใหญ่ก็สีขาว basic สบาย
แต่ซับน้ำได้ดีนะคือบางทีอ่ะมันหนาไปอ่ะ มันก็เช็ดแล้วรู้สึกมันไม่แบบ ไม่สูงเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยก็คือกำลังดีไม่เป็นขุยครับอันเนี้ย firm ว่าเอาไปใช้ตั้งแต่ครั้งแรกคือไม่เป็นขุย เพราะว่าของเขามียี่ห้อนะ จริงๆครับ เข้าใจว่าขายในห้างด้วยนะผ้าขนหนูเขาอะครับ ของเนี่ย ไมดัสลองเช็คดูก็ได้ครับ
มีน้ำตาลไหมคะ รู้สึกว่ามันจะเหลือแค่สี่สีนะคะเมื่อกี้ มีเทา มีขาว มี
ใช่นี่อันนี้คือ dark gray นะอันนี้คือ dark gray ที่เรามีนะที่เหลือ
ใช่
สีต้องไปดูสีน้ำเงินไม่มีตัวอย่างสีขาวไม่มีตัวอย่างสี smoky ก็คือจะแบบควันบุหรี่นิดนึงแต่ว่าไม่มีตัวอย่างเหมือนกันแต่ว่าผ้าดีกดได้นะครับอันนี้ผ้าดี มา จะ อีก250แชร์เอง นี่นะ ขนาดก็คือสบายครับเป็นผ้าขนหนูไซส์มาตรฐานเนาะก็คือ พันเอวได้เลยอย่างนี้ นี่อย่างนี้ ก็คือไม่เล็กนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยถ้าเทียบกับเรา
แล้วความสูงล่ะคะพี่พี ความสูงถ้าเทียบกับ ก็คือยาวอยู่
ก็คือขนาดของผ้าขนหนูอะครับขนาดของผ้าขนหนูเนี่ยก็คือ27คูณ54นิ้วนะ27คูณ54นิ้วครับ นี่ก็คือเป็นไซส์มาตรฐานของผ้าขนหนูผืนใหญ่เลยราคานี้เลยนะครับ178 บาท178 บาท ถ้าผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงก็คุมได้อยู่ครับ นะ
มันเป็นผ้าขนหนูไซส์ปกติเลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่มันเป็นผ้าขนหนูไซส์ปกติอยู่ครับ
แต่ถ้าแบบ
แต่ว่าผ้านิ่มนะผ้านิ่มแล้วก็ไม่เป็นขุย อันเนี้ย
แต่ว่าถ้าไซส์แบบ plus size หน่อยอาจจะต้อง
มันก็เป็นแหล่งรวมของแบคทีเรียเนาะก็เปลี่ยนสักปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้หรือใครอยากเล็งผ้าขนหนูอยู่อันนี้คุณภาพดีครับลองเอาไปใช้ดูในราคาที่ย่อมเยานะ178 บาทนะครับ คือปกติผ้าขนหนูราคา100ต้นๆน่ะ มันจะบางมากแล้วมันก็จะแบบใช้แล้วก็รู้สึกมันไม่ซับน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยโอเค อันเนี้ยโอเคเพราะว่าเวลาเราได้ตัวอย่างมาเราก็เอาไปใช้อยู่ข้างบนแทบจะทุกอย่างอยู่แล้วครับ เนาะ โอเคมา เราไปตัวต่อไปก่อน ขอแพนเต้ตะกร้ามายังครับ ราคาได้ดีไหม ทุกคนครับ วันนี้เราได้สินค้าที่เราเคยไปขายมาคราวที่แล้วแล้วราคาดีมาก
ขอวางไว้แป๊บนึงค่ะพี่เอก
เอาดัน62กับ63ขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ดันโปรตีนอยู่ไหนเอ่ย ไม่แต่ว่าขายวิตามินดีกว่าเพราะว่า กับผักผงเขา นี่จะบอกว่าอันเนี้ยของตัวเองนะกินจริงๆจะหมดอยู่แล้ว เหลือไม่เยอะแล้ว คือกินวิตามินมาชอบยี่ห้อแพนเต้มากในกลุ่มที่เป็นวิตามินรวมนะครับเพราะว่าอะไรคือต้องบอกอย่างนี้ว่าแพนเต้เนี่ย เขาดังมาจากผลิตภัณฑ์ที่เป็น plant-based คือ
ฮอตมากพี่พีท พี่ปูยังพกมากินเลยค่ะไม่ได้โกหกดู
ใช่แพนคืออย่างนี้จะบอกว่า
พี่ปูยังพกมากินเลยแพนเต้
ขอ อยากอธิบายนิดนึงก็คือตัวแพนเต้ครับเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ที่ทำผลิตภัณฑ์จากพืชเท่านั้นคือเป็น plant-based product 100% เนาะคือเจ้าของเนี่ยเขามีความคิดว่าเขาอยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่มาจากพืช ให้เหมือนกับให้โตได้ในตลาดอะแล้วหลังจากคนมาบริโภคสินค้าที่มาจากพืชอะเราจะฆ่าสัตว์น้อยลงนั่นคือความคิดเขาเลยนะเขาเลยมาเปิดบริษัทนี้ทีเนี้ยสิ่งที่เป็น Product ของเขาอ่ะเขาค่อนข้างเน้นเรื่องคุณภาพมากครับก็คือตัววิตามินเขาอ่ะต้องบอกว่าเวลาคนจะกินอาหารเสริมสักชนิดหนึ่งอ่ะ เราเริ่มต้นด้วยวิตามินรวมเพราะมันง่ายสุดแล้วในตลาดอาหารเสริมอ่ะวิตามินรวมคือสิ่งที่ขายดีที่สุดนะรองลงมาคือผลิตภัณฑ์อาหารที่เกี่ยวกับผิวแต่ว่าตัววิตามินรวมอ่ะ ก็เป็นตัวแรกเลยที่คนเลือกกินทีเนี้ยวิตามินรวมคืออะไรวิตามินรวมก็คือ
จริงหาใบได้เลยไม่ถึงนะมันจะไปไหน
ใน1 เม็ดเนี่ยมีตั้งแต่วิตามิน A B C D E อย่างเงี้ยครบ
ไปซื้อ
ในสิ่งที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับทีเนี้ยแพนเต้ต่างจากวิตามินรวมยี่ห้ออื่นยังไง
ตอนนั้น
เวลา คือจะบอกว่าของแพนเต้ครับเขาได้ตัวรางวัลอะ มาเยอะมากนะพวกนึกมาตรฐานอะแต่ข้อสำคัญคือเวลาเรากินวิตามินรวมอะครับสังเกตได้ว่าเวลามันมีวิตามิน A B C D E อย่างเงี้ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ว่าร่างกายต้องการในแต่ละวันเท่าไหร่เขาเรียกเปอร์เซ็นต์นี้ว่าไทย RDI ครับมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ทางอย.เราอะรับรองว่า วันหนึ่งอะ 100% ควรได้วิตามิน A กี่มิลลิกรัมวิตามิน B กี่มิลลิกรัม ไม่ค่อยมีวิตามินยี่ห้อไหนเลยนะที่ทำให้ทุกตัวเกิน 100% ในตัวย่อยๆของมันอะอย่างเช่นอันเนี้ย เห็นไหมครับมันมี A B C D อย่างเงี้ยทุกตัวเกิน 100% หมดซึ่งการที่เขาทำให้เกิน 100% เนี่ย ข้อแรกเลยต้นทุนเขาสูงมากแล้วเวลามันเกิน 100% ได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นวิตามินที่เป็น high potency ครับในราคาเท่ากันน่ะเราสามารถดูตรงนี้ได้ว่าวิตามินยี่ห้อไหนดีหรือไม่ดีนะในเรื่องนี้เลยในเรื่องมัลติวิตามินว่าในตัวย่อยของเขาวิตามิน A วิตามิน B และพวกแร่ธาตุอ่ะมันเกิน 100% ที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันหรือเปล่าเพราะปกติวิตามินรวมส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบ 40% บางตัว 50% บางตัว 30% บางตัวเพราะว่าถ้าใส่ให้มันเป็น 100% หมดเลยอ่ะราคามันจะสูงอะต้นทุนอ่ะมันก็เหมือนเอาวิตามินทุกตัวมาผสมให้อยู่ในเม็ดเดียวอ่ะทีเนี้ยของยี่ห้อแพนเต้เนี่ย เขาทำแบบนั้นเขาทำให้วิตามินทุกตัวในวิตามินรวมอ่ะเกิน 100% ซึ่งเขาแบ่งเป็น2ตัวก็คือ เขาแบ่งเป็นของผู้ชายนะสีน้ำเงิน Active M กับ Active W นะตะกร้ามันเขียนอย่างนี้ไหม
แยกตะกร้านะคะ
มันแยกตะกร้ามาแล้วเขาทำ flash sale ให้อันเนี้ย ซื้อ2กระปุกลดเพิ่มด้วยนะครับ369ใน1กระปุกเนี่ยมี30เม็ดคือกินได้1เดือนจะบอกว่าอันเนี้ยไปเทียบได้เลยคืออยากให้เห็นนะว่า เห็นไหม ไอเนี่ย 100% คือวิตามิน A วิตามินเห็นไหมวิตามิน B2 ธาตุเหล็กเนี่ย มันเกิน 100% จริงๆมันไม่ค่อยมีใครที่ทำ100% 100% อย่างเงี้ย อันเนี้ยมัน 100% ทุกตัวเลยครับเพราะว่า อย่างที่บอกอะว่าตอนที่เขาทำคอนเซ็ปต์มาเขารู้สึกว่าเขาต้องทำวิตามินมาให้มันต่างจากตลาดเนาะแต่ราคาพอๆกับคู่แข่งมันเลยออกตัวนี้มาแล้วเขาขายดีไฟเบอร์ 5,000 มิลลิกรัม ซึ่งเยอะอะก็คือพอเลยสำหรับคนไม่กินผักเนาะ
เรายุคนี้เด็กสมัยใหม่ไม่กินผักเลยค่ะพี่พี
นี่สกู๊ปมันเป็นไง แล้วถามว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวให้แก้มบุ๋มมาอธิบายนะครับแต่ว่ารสชาติอะมันจะแบบ
เฮ้ย
ไม่กินไม่ยากเนี่ยเวลาผสมไปปุ๊บแล้วคนได้เลยเดี๋ยวนะ
เกี่ยวอะไรกับแก้มบุ๋มพี่มายอะคะ
แก้มบุ๋มอธิบายรสชาติได้ค่อนข้างดีค่ะ จริงคือผักผงอ่ะเหมาะสำหรับคนที่เกลียดผักแล้วอันเนี้ยไม่เหม็นเขียวอ่ะ
เรายุคนี้แบบ เด็กวัยรุ่นไม่มีใครยอมกินผักเลยอะ
จริงๆคำถามนะชอบมีคนมีคำถามว่าผักผงอ่ะกับไฟเบอร์อ่ะ
มันต้ม
ที่เป็นอาหารเสริมมันต่างกันยังไง
เออ
คือต้องบอกว่าไฟเบอร์อ่ะมันเน้นเรื่องขับถ่ายคือเรากินเพราะเราอยากได้เรื่องขับถ่ายแต่ผักผงเนี่ยไม่ใช่ผักผงเนี่ยมันเหมาะกับคนที่กินอาหารไม่ครบ5หมู่เข้าใจผมไหมคือหมายถึงว่า คนที่กิน
คนขี้เกียจกินผักสดใช่ไหมคะ
ใช่คนที่กินอาหารไม่ค่อยครบ5หมู่เราจะขาดเกลือแร่กับวิตามินกับกรดอะมิโนจำเป็นบางอย่างเราเลยควรกินผักผงอย่างนี้ก่อนนะคือมันควรจะแยกกัน
จริงค่ะ
ตัวนี้ไม่ได้กินแล้วเข้าห้องน้ำนะเลยไม่ใช่อย่างนั้นมันเอามาทดแทนคนที่ไม่ชอบกินผักคนเราควรกินอาหารครบ5หมู่ครับ
กินตอนไหนคะ
กินตอนเช้ากินตอนเช้าเหมือนกินผักปกติแต่ว่าอันนั้นนะคือความต่างระหว่างผักกับไฟเบอร์ไฟเบอร์เนี่ยส่วนใหญ่อะมันก็จะมีบุกมีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้ขับถ่ายแล้วก็จะมีส่วนประกอบที่ทำให้ถ่ายหมายถึงว่ามีสารบางอย่าง
ค่ะ
ผักผงไม่ใช่ผักผงเหมาะกับคนที่ชอบกินแป้งกินเนื้อแต่ไม่กินผักเราเลยควรจะกินผักผงแทนผักปกติเพื่อให้ได้แร่ธาตุและสารอาหารที่จำเป็นที่อยู่ในผัก
เราไปกินหมูกระทงกระทะเราไม่อยากกินผักสดเราก็เอาอันนี้ไปชงกินแทนได้
นี้ก่อนนะ
อ่า
แล้ว
นึกออกไหมครับนี่อย่างนี้ประมาณนั้น
ไม่ชงทิ้งไว้
เดี๋ยวนะตะกร้าสามกินตอนไหน
ตะกร้าสาม ตะกร้าสามคืออะไร
สีบอกค่ะ
วิตามินผู้หญิงวิตามินรวมเนี่ยแนะนำครับว่าวิตามินรวมส่วนใหญ่อะกินตอนเช้าได้หมด ใช่ได้ออร์แกนิก USDA ครับซึ่งได้ยากมากนะถ้าใครมีความรู้ตรงเนี้ยจะรู้ว่าสัญลักษณ์เนี้ยได้ยากมากเพราะว่ามันต้องเป็นออร์แกนิกจริงๆคือมาจากธรรมชาติเลยครับ
ใช่
เป็นผักออร์แกนิก 100% ตัวเนี้ยแล้วก็2ช้อนเท่ากับ ไฟเบอร์ สลัด3จานอ่ะคือถ้าเราไม่ชอบกินผักมากๆก็กินอย่างเงี้ยแทนตัวช่วยเป็นตัวช่วยนะครับ ราคาก็ตกคือ1กระปุกกินได้30แก้วอ่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณสัก400ใช่ไหม